สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าวเที่ยงกันนะครับ วันนี้ได้แกงไก่นะครับผม นี่อ่อมไก่นะครับ นี่ เขาเอิ้นอ่อมไก่บ่บุ ลูกลาวแต่บ่ฮู้เมนูลาวครับ กับข้าวสวยฮ้อนๆไอ้บ่ฮ้อนดอกมันมันเช้าฮ้อนแล้ว มากินนำกันเด้อครับเด้อ เมนูบ้านๆครับ ของคนอีสานครับ กินแล้วครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ฝากกดคอมเมนต์หน่อยนะครับผม มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อืม อืมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผักครับ เออ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลย ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวก็ขอขอโทษขออภัยนะเด้อ ไก่คือกระดูกหลายอะวะ อากาศก็ร้อนร้อนบ่อยากออกไปไส ตอนแลงพู้นล่ะ กินพร้อมเบิ่งละครพร้อมบาดนี้ มาเด้อ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วบัดนี้ อิ่มแฮง โอ้แซ่บของเราอยู่ อืม อืม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ